สวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ FC ตุ๊กตาสาวสุพรรณ ชาแนลนะคะ วันนี้เราก็จะไปใส่บาตรด้วยกันนะคะ รอพระอยู่นะคะ นี่ค่ะ
สังกะดีครับ สังกะดี
เจ๊
ระวังรถชนได้ ระวังรถชน สวัสดีครับ
ค่ะ คุณนวลลุกนะคะ สาธุ สาธุค่ะ ค่ะ สาธุด้วยนะคะ ก็คือรอนะคะ รอน้องหนูนามาก็จะถามเรื่องการใช้รถเครนยกว่าจะยกได้ไหมนะคะ ก็ยกเอาหลังนี้ไปอยู่ด้านหลังเลยนะคะ เอาไปติดเลยนะคะ คุณวันใจ สาธุ สาธุเนาะ คุณวันใจก็กดรูปหัวใจให้ ก็จะยกด้านหน้าไปอยู่ด้านหลัง หลังหน้านะคะ ไปอยู่ด้านหลังแล้วก็สร้างใหม่นะคะ สร้างใหม่ค่ะ นะคะ แล้วก็กดรูปหัวใจ รูปหัวใจสีเหลือง รูปหัวใจสีแดงให้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่ติดจากเขาหน่อย ยังเราออกวันพระมาแล้ว ที่ติด
ไปใส่บาตรด้วยกันนะคะ FC
เจอกันตอนเย็น
สวัสดีค่ะ <coughs> คุณบรรใจบอกดูโฆษณาให้พี่ยาย่านะคะ ยาวเลยดูจนจบใช่ยาวหน่อยนะคะ ยังไงก็อดทนนิดนึงดูให้หน่อยนะคะ อย่าลืมนะคะฝากโฆษณาด้วยนะคะ อย่าข้ามนะคะ อย่าข้ามนะขอบคุณมากจ้าขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณวันใจนะคะ <coughs> ส่งรูปเหลืองๆให้ส่งรูปเหลืองๆสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินแล้วก็ คุณลุกถ้าฉันมาอยู่ด้วยได้ไหม ได้ค่ะ ถ้ายังไม่มีคนเต็มนะยาย่าอยู่ได้ไม่มีปัญหานะจ๊ะคุณลุกค่ะไม่มีปัญหาค่ะ คุณวันใจนะคะ ดูโฆษณาให้พี่ยาย่ายาวเลย ดูจนจบนะคะค่ะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากเนาะ ขอบคุณนะคะ คุณถ้ายังไงมาได้เลยติดต่อมาก่อนเนาะถ้าเกิดยังไงยาย่าถ้าไม่มีใครอยู่เท่าไหร่ก็ยาย่าให้อยู่ค่ะไม่มีปัญหานะจ๊ะ คุณวันใจดูโฆษณาให้พี่ย่ายาวเลยดูจนจบขอบคุณมากนะคะ คุณวันใจขอบคุณค่ะนะคะ คุณธีรพงศ์นะคะ กดรูปหัวใจสีแดงให้ขอบคุณนะคะ คุณวันใจสีชมพูรัวๆเลยขอบคุณค่ะ คุณวันใจหลายสีนะรูปหัวใจขอบคุณนะจ๊ะ คุณANS นะคะ EV Ever เนี่ยค่ะนะคะเพิ่งเข้ามาติดตามค่ะ คุณยาย่าจะขายอะไรคะอันนี้อุ๊บไว้ก่อนนะคือตอนนี้ก็จะรอรถเครนมานะคะรถเครนมาก็ไม่ทราบว่าเขาจะยกให้เราไหมจะยกหลังนี้ไปอยู่ด้านตรงสวนยางเลยนะติดสวนยางเลยนะคะ แล้วด้านหน้านี้จะสร้างใหม่ แต่ยังไม่บอกนะคะขายอะไรนะเอาไว้รอเซอร์ไพรส์นะคะเซอร์ไพรส์นะคะ รอเซอร์ไพรส์ค่ะขอบคุณนะจ๊ะที่เป็นกำลังใจ มาทำเรื่องธรรมชาติเรื่องใส่บาตรเนี่ยก็
เวลาก็จะน้อยเพราะเนี้ยถ้าเรามีโอกาสมาในถิ่นในเรียนของธรรมะนะคะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่า อยากมาใส่บาตรร่วมกับ ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็ใส่บาตรในเรื่องของ จิตใจแหละมาก่อนนะคะเมื่อเช้านี้ วันนี้มีโอกาสได้มานอนที่โฮมสเตย์แถวกกอก
โฮมสเตย์กกอก ของ
ใช่ค่ะ มีเสียงธรรมะมาให้ฟังตั้งแต่เช้าค่ะตีห้าตีห้าเป๊ะตีห้าเป๊ะพี่นึกว่าสายแล้วปรากฏว่าดูรายการนี่ตีห้าวันนี้ธรรมะที่ท่านเปิดให้ฟังหรือไลฟ์ฟังนะมันจะเป็นเรื่องของ จริงมันตรงกับเรานะลุง คือสัมมาอาชีพ ที่ท่านเทศน์โปรดวันนี้ก็คือเรื่องสัมมาอาชีพที่บอกว่าการทำงานเนี่ย นอกจากจะมีความรู้แล้วเนี่ย ความเฉลียวฉลาดหรือการช่วยแก้ปัญหาก็ทำให้งานนั้นลื่นไหลไปได้แล้วก็เลยมันเหมาะกับที่พวกเราที่คิดจะทำแล้วก็ ให้ FC ทุกท่านให้คนไทยให้ทุกๆคนนะคะได้มีความแบบรักมีความสงบมีความร่มเย็นในใจ คิดว่าทุกอย่างมันก็จะขับเคลื่อนได้ผ่านไปได้ อันนี้เราก็เลยถือโอกาสมา ถวายแล้วก็ตักบาตรด้วยปัจจัยสี่ค่ะ
ก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเนาะมีแต่ดีๆนะครับ
สิ่งที่ดี
ครับเหมือนชามาดีพีก็ดีดีเลยครับ
อันนี้ลุงจิมมี่พูดนะ หนูยังไม่ได้พูด
ก็ดีดีครับเหมือนเพลงครับดีดี
คือบางท่านอาจจะเอ๊ะมาใส่บาตรแล้วมาขายของด้วยไหมจริง ๆ ไม่ได้เจตนานะคะ แต่ว่าถ้าใส่บาตรเราก็อยากใส่ในสิ่งที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่ดี
ครับ
นะคะ เป็นสิ่งที่ดีให้พระสงฆ์องค์เจ้าให้ผู้ที่นำพาเราไปสู่ธรรมะนะคะ ซึ่งถ้าเราถวายท่านในสิ่งที่ดีๆ ที่ดีงามท่านก็จะมีพลังมีทุกสิ่งอย่างที่จะนำพาเราไปสู่ในสิ่งที่ดีงามได้นะคะ เดี๋ยววันนี้8:30เนาะลุงก็มาลงทะเบียนกันนะคะมาลงทะเบียนกันแล้วก็มาคุยกันในเรื่องราวต่างๆมาหารือกันเราใช้เวลาไม่นานค่ะ
ครับ
แล้วก็วันนี้เราก็จะมีเรื่องการกิจกรรมวันสงกรานต์คิดว่า หารือกันจากคณะเมื่อวานจาก feedback ของการรำถวายเมื่อวานเนี้ยนะคะ ก็คิดว่าเราจะมีกิจกรรมก่อนสงกรานต์แน่นอนเนาะลุงเนาะเป็นการประกวดร้องเพลง ที่ลานพญานาคของลานปู่เราเนี่ยค่ะ ก็มีเพลงแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะ มีเนื้อร้องให้นะคะทางไลน์บ้างแล้วก็มีปริ้นบ้างอาจจะไม่ครบนะลุงเนาะก็เดี๋ยวมารับที่ลุงแล้วก็จะมี backing track ให้ใกล้ๆวันประกวดเราจะมีครูอ้อนะคะพี่อ้อซึ่งเป็นผู้ประพันธ์เนื้อร้องนี่ค่ะมาช่วย train แล้วก็ทำกิจกรรมกันนะคะคิดว่า เริ่มแต่วันนี้ไป ทุกสิ่งอย่างน่าจะ จะดีงาม เพราะว่าทุกครั้งที่คุยกับลุงทุกครั้งที่มาหาลุงเนี่ย มันจะต้องมีอะไรที่เร่งด่วนที่ต้องมาพูดคุยนอกเหนือจากการพูดคุยเรื่องของการมาพบปะธรรมะแต่วันนี้เป็นรอบแรกที่ไม่มีเรื่องอื่นมาเลยนะคะ มีเรื่องรำถวายปู่มีเรื่องของการตักบาตรมีเรื่องของการพูดคุย train กันเนี่ยรอบแรกที่ปกตินะคะทุกครั้งมาจะมีกรณีพิเศษมาแบบเร่งด่วนตลอดนะคะ เดี๋ยวสายๆเราเจอกันค่ะขอบคุณ
ครับผม
ค่ะ
ก็ขอฝากนะครับเรื่อง New Normal นะครับ การใส่แมสนะครับสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ ซึ่งล่าสุดได้ยินผู้ใหญ่บ้านประกาศนะครับ ว่าทางมุกดาหารมีผู้ติดเชื้อหนึ่งรายนะครับ ก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับ ที่อยู่รวมกันนะครับอยู่ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น FC ที่มาเยี่ยมนะครับ มาเยี่ยมก็อยากให้ทุกท่านนะครับสำคัญเรื่องนี้ด้วย
ค่ะ
นะครับ
ยกการ์ดสูงเข้าไว้ค่ะ
ยกการ์ดสูงเข้าไว้นะครับ
นะคะ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ตุ๊กตาสาวสุพรรณ ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ